จังหวัดยโสธรนะครับเดี๋ยวมาติดตามเบื้องสนามบั้งไฟสนามนี้นะครับ ล้วนแล้วแต่ ขุนพลนะครับบั้งไฟแสนนะครับ ค่ายยักษ์ค่ายดังค่ายใหญ่หลากหลายค่ายนะครับ เขามาจุดในมือนี้นะครับ บั้งที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นั่นก็คือชินวัตรเบิกฟ้านะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาติดตามแบบ มันๆเลยนะครับวันนี้นะครับ ชินวัตรเบิกฟ้าครับ บั้งไฟก็เปรียบเสมือนนักมวยนะครับ ก็เปรียบเสมือนคล้ายๆกับนักมวยนะครับ ว่านักมวยมามามาต่อยมาชกมาแข่งบั้งไฟก็คือๆกันนะครับ มีพี่เลี้ยงมีโปรโมเตอร์นะครับนำเขามาชิงชัยเขามาแข่งนะครับ นี่คือชินวัตรเบิกฟ้าครับ เดี๋ยวติดตามกันไปแบบยาวๆนะครับวันนี้ครับ มันๆนะทุกค่าย สนามบั้งไฟแสน สนามน้ำอ้อม
ร้อยเก้าสิบผ่าน
ทำกันจุดวันที่สิบสี่นะครับกรกฎาคมหกแปดนะเดี๋ยวกำลังเสียน้ำไฟขึ้นฐานแล้วนะครับสำหรับชินวัตรเบิกฟ้า ฟอร์มในช่วงนี้ก็ถือว่าดีวันดีขึ้นนะครับสำหรับค่ายชินวัตรเบิกฟ้านะครับ บรรยากาศหน้าฐานนะครับ คนก็เริ่มคึกคัก มาแล้วนะครับ เริ่มหลายแล้วนะครับอ่ะนำบั้งไฟขึ้นฐานครับ สำหรับ บั้งไฟแสนบั้งนี้ครับ
ยี่สิบผ่าน
ชินวัตรเบิกฟ้า
งานออกได้หลาย ออกเร็วได้หน่อย เบิ่งบั้งไฟบั้งนี้นะครับ กับตอนนี้
สำหรับชินวัตรนะครับชินวัตรเบิกฟ้าก็อยู่บ้านหนองแวงนะครับอำเภอกันทรารมนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับนะบั้งไฟมาจากเมืองกันทรารมนะ บ้านหนองแวงล่ะครับศรีสะเกษ ชินวัตรเบิกฟ้าครับชินวัตรเบิกฟ้า
เบิ่งน้ำนะครับเลข เก้าสิบสี่ร้อยนี่เบิ่งน้ำด้วยท่านเด้อมัน คอยโยกคอยหมุนตีนก็แก่ เออไปกับ ยี่สิบผ่าน แปดสิบเก้าสิบละ อันนี้เป็นการบ่ต้องเบิ่งดอก ทำตัวได้ทำเงินนะครับ
เอาละครับชินวัตรเบิกฟ้าครับสามสิบเจ็ดสิบนะคือเลขกำกับนะครับ ปลายสามร้อยนะครับ สามร้อยสามสิบลากถึงสามร้อยเจ็ดสิบนะ
บังใด
นั่นคือเลขกำกับของช่างนะครับ
เอิ้นพ่อแหล่เด้อพ่อแหล่
ที่ระทึกใจของบั้งไฟบั้งนี้นะครับจากบ้านหนองแวงอำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ชินวัตรเบิกฟ้า
กู แหไปแหมึง บอกให้ตั้งแต่ ขึ้นสูงสูง
ชินวัตรเบิกฟ้า
ลงซาซาตกไกลๆหลายๆคนในงานจงโชคดี
มันหมานนะ
สาม สองหนึ่งไป โอ้ มาไปบ่งามแท้เนาะ ครับลำดาบนะครับ ดาว
ไล่ลำกำที่ลี่
ออกโต้ล่มแล้วก็ลำดาบนะครับ โมหมานครับชินวัตรเบิกฟ้าครับอ่ะสู่ไม่บางนาเด้อนะครับทีมงาน
ออกโต นะครับ หมุนได้นิดเดียวแล้วก็เป๋ออก
รอเลขสุดท้ายเลยนะครับ
กับทางหมุน
รอเลขสุดท้ายเลยครับ กับชินวัตรเบิกฟ้า
กับทางหมุนก็เลยไปทางเขานะครับ
ปลอดภัยเด้อทางคุณ
ไหลจำดินมา
ตึง